ทองมากมาย เหมือนกับอาจารย์มนต์นาราสายมีอยู่ในช่วง
อะไรนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นี้ แต่อาจารย์มนต์ท่านทำบุญ
แต่
แต่เศรษฐีที่ตายไปแล้วเป็นจระเข้เขาไม่ทำบุญ
มีเลนแน่ เจ้าของพื้นที่ก่อน
เขาไม่ทำบุญตายไปแล้วเป็นจระเข้แต่เข้าฝันภรรยาเขา
นี่ก็คือเอา FC เป็นห่วงก็คือกลัวมาแล้ว
บอกว่าข้าพเจ้าตายไปแล้วอยู่ในน้ำเกิดมาเป็นจระเข้
ผิดหวัง เราเหมารถมาจากกทมเราจะมาดูแต่มาพอมาถึงปุ๊บบอกว่า
กับจระเข้ที่เรากลัวทำไมถึงได้มาอยู่ในผ้ากฐิน
งานไม่ได้เล่นเพราะว่าติด วันสำคัญอย่างเงี้ย
เขาบอกภรรยาเขาว่าให้พาไป
สรุปแล้วก็คือป๋าเกื้อทีมงานพี่นิก
ถวายกฐินหน่อยนะ
ทีมงานพี่ผู้ใหญ่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าวันนี้เป็นงานวัด
แต่ก็คงจะไปไกลนะแม่นะ
แต่สิ่งที่ห้ามเลยก็คือ
ภรรยาเขาก็ กลับได้จับกฐินขึ้นมาออกพรรษา
ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขอความร่วมมือกับ FC แฟนคลับเนาะ
พากันไปจระเข้ก็บอกว่าไม่ขึ้นเรือหรอกจะว่ายน้ำตามไปอย่างนี้แหละ
ว่าอย่าเลย ข้อห้ามก็คือข้อห้าม เรามาสนุก กันอย่างเดียวพื้นที่กว้างของพื้นที่ดีได้พี่น้อง
สงสัยจะไปถึงอำเภอเขาจะกันจากจังหวัดระยองนะแม่เนาะ
ทีมงาน
ไปถึงอำเภอเขาจะกันนั่นแหละภรรยาก็ไปจองวัดเอาไว้
ปลาเนี่ยมายืนตั้งแต่เช้า รอแต่เช้าแล้วรอแต่เช้า
เพราะว่าอำเภอเขาจะกันวัดมันก็อยู่ติดคลอง
รอดูแลทีมงานของเรา
โอ้โห
เขาจะเดินที่
มาไม่มารถก็มาหมดแล้วงานทีมงานนะ
ไหลจากจันทบุรีไป
ดนตรีมาหมดแล้ว
จากระยองไป
มาหมดแล้ว
ก็จอดอยู่นู่นอ่ะ
สงสัยจะจองวัดให้อยู่ไว้
หลายสิบคันแล้ว
แต่หมองจอดเขาดีคือพูดเด้อบอกทีมงานก็คือ
ไปถึงครึ่งทางคุณแม่จระเข้ไม่เคยทำบุญ
ซอยหลังไม่เสร็จ
ธรรมดาเขา
ครับ
นี่หลังอาคารหลังนี่จะมีร้านจอด
ว่ายน้ำเก่งเขามีร่างกายที่แข็งแรง
รถเราจอด รถดนตรีเต็มไป
ไปไป
รถบัส
หมดแล้ว
มาบอกภรรยาว่า
น่าจะมาถึงหมดแล้วครับรถบัสมาถึงหมดแล้ว
รถบัสถึงหมดแล้ว
จอดเรือเอาไว้ก่อน ข้าพเจ้าจะขอคุยด้วย
การันตีจากทีมงานผู้จัด
เป็นอะไรแต่บอกว่าภรรยา
100% ครับมื้อแลง เล่นได้ ไม่ต่ำ
200
บอกว่า
กว่าเที่ยงคืน
กว่ากิโลครับ
ข้าพเจ้า
ตีหนึ่ง
จะไปไม่ถึงแล้ว
แต่รถ เวทีน่าจะ
เหนื่อยแรง
ไล่ใส่
ว่ายน้ำก็ไม่ไปให้
จะ
ตีสอง
ขึ้นเรือก็ไม่ยอม
ตีหนึ่งนะครับไหลๆใช่ไหมครับไหลๆเนาะ
แต่ถ้าไปถึงวัดที่จะทอดถวายกฐิน
เป็นไหลๆมาแรงนะ
ขั้นต่ำตีหนึ่ง
ขอให้มีลูก
การันตีแล้วนะครับการันตีจากผู้จัดนะครับ
ของข้าพเจ้าหน่อยนะ
การันตีจากปาเกลือนะครับ
ภรรยาก็ได้ตอบตกลงว่า
ไหลๆถึง
จะถวายเจ้าอาวาส
ตีสองนะครับเอารถบัสหาที่จอดไม่เจอ
ผ้ากฐินให้เขาหน่อย
ยศ รถบัสหาหมองจอดแล้ววะ
หายไป
รถบัสหาหมองจอดแล้ววะ
ร้านนี่ไหม เนี่ยร้านนี่ไหมนี่ร้านลายมือนี่ เรามาถามสิ
เมียนี่
มันไหน
มันก็มาหาหมองจอดพอเลย
โอ้ ครับ
เหมือนบ้าน
มาจะใส่ดิ
ก็เจดีย์อาจารย์เทพเจ้าเด่นเขาจะกันนะแม่ ท่านบอกว่า
นั่นแม่ซอยนี่แม่นั่นแม่รถเก๋งเข้าไปนั่นแม่
อบต น้อย
ฮะ
เอามือแรงจังมามันบ่ไกลไว้นั่นแม่นั่นแม่
เนี่ยจะมาจอยเยี่ยวหน้ารถ
มันบ่ไกล
หน้ารถทุกเนี่ย
อบต
หน้ารถทุกเห็นเปล่า
มันบ่ไกลนี่อยู่หลังตึกหลังนี้แม่มันลากมาเองมันมา
หน้ารถทุกเนี่ย หน้ารถทุกเนี่ย
เห็นนั่นแหละไปจอดนั่นแหละจังมา
มันตื่นไม่ทันนะครับมันตื่นกับบอกเพนเอาของลงยังไปครับมันตื่นแล้ว
ลงมาได้เลย ไปจอดได้จอดไหน เอาอย่างนี้ เอามาจอดก่อนก่อนมา ไปเขาเจ้านอนเจ้าครับมันบ่เกี่ยวกันเอาเปลี่ยนนะ
ครับ
เขาเจ้านอน ไป
เหมือนผมนี่แหละผมก็จะอยู่ต่ำกว่าพ่อผมวันเดียว 94.9 ผมก็จะเก่า
นี่นะครับงานวันนี้
เอาตัวอย่างหลวงพ่อเลยพระพุทธเจ้าหลวงพ่อกัน
เดี๋ยวโบกรถช่วยหน่อยรถมัน
น้อยเหรอ
นี่นะครับ31นะครับ31 มกรา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่1คอนเสิร์ตมหกรรมรถแห่นะครับ
น้ำใน
นี่ครับ
สระเราบอกว่าไม่ต้องมี
ดาวเคียงเดือน
แล้วเดินไป
นะครับชอช้าง
มีจระเข้โอ้โหมีตัวใหญ่น้ำที่เราไปลง
ยองเบา วาลีศิลป์อโอมนะครับ
ที่เราไปลงเล่นเราก็ไม่กล้าแล้ว
นี่ครับ ส่วนวันที่ 2เป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับ
อยู่ในสถิตของเรา นี่คือไปที่มาของเศรษฐีอีกที
29 30ฟรีนะครับ นี่เนาะ28ใหม่พัชรี
ค่ารถค่าน้ำมันโปรเจกต์ให้เขาทำได้ไหมอย่างนี้ ไม่หยุดที่ เราไม่รักก็ไม่กิน
เห็นลงนี่ได้เพราะมันรถเดียวลงมาได้เดียวไป
กิน เราได้ก็เป็น
ได้ปะ
ที่ของเรา
ได้ครับได้ครับ
เนาะ
ฮะ
เป็นเนาะไม่หลายก็แล้วกัน
บ่ครับลงไหนครับ
สร้างคุณที่จากคุณพ่อจ๋ามาถึงไหนแล้วดอกไม้ทางนี้เลยพ่อดอกไม้ทางนี้เลยจ้า
ลงได้ครับ
สาธุสาธุคุณรักษาเทวดาคุ้มครอง
รถผมไปได้รถบัสไปได้ลงก็รถผมเอง
พ่อของเราไปทางนั้นใจบุญจากวันนี้
เนี่ย อะไร
จะต่อทุนไปสวรรค์กับพระป่าสร้างโบสถ์ด้วยนะพ่อนะ
ห่างเยอะห่างเยอะมาเลย
วันนี้แต่นี่แหละก็กำลังมาคณะกรรมการของเราที่มันเข้าโลก จากเดือนวันนี้จากเขาเริ่มตั้งใจมาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยหลามมาถึงแล้วผมพี่น้อง
ได้สลับเขาออก เพื่ออะไรเช้ามามันจะเลยเขาขึ้นไป
บอกจอดอะไรนะ จอดถามรถเลยบอกไอ้บอกใช้ออกมาก็ได้
แต่เพราะว่าสายบุญของเราดูแล้วว่า
มาจอดเนี้ย
ทุกคืน ขนาดคนดนตรีแบบไม่ดังกันเท่าไหร่แต่ก็ดังครับแต่ว่ายังไม่ถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยัง สายบุญมากัน
นี่ เป็นรถบัสอาจารย์นักดนตรีนะครับเพราะว่าต้องให้อาจารย์นักดนตรีตื่นก่อนแล้วก็เอาของลงครับพี่น้องเอาของลงเอาอย่างแล้วก็
เดินไม่ไหวเดิน ไม่มีที่มีทางให้เดิน เดินทำบุญแล้วก็ไปหลับ
จังไปจอดร้านน้ำมูครับเพราะว่า
ไปเดินตลาด
ของหูยางอยู่รถตอนขั้นนี้ครับของอาจารย์นักดนตรีนะครับ
เมื่อคืนผมไปเดินตลาดโอ้โห แม่เอ้ยเหมือนกัน
แอบได้อยู่นะเนาะ
กับน้ำไหล
ฮะ
แอบได้บ่
เหมือนกับน้ำไหล
แอบใส่
แล้ว
เป็น
มันจะเอาของลงบ่หรือยังไง
ความที่ดีอกดีใจที่ทางวัดของเรา
เพิ่นจะเอาของลงนี่ครับ ของนักดนตรีลง
กลับมาร่วมบุญบ้างไม่ได้
เอานักดนตรีลงก่อนบอกคือไง
แม่นแล้วก็แล้วเอาไปจอดน้ำมูหมดแล้ว
ทำบุญบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ก็พยายามมากันทุกวัน พยายามมากันทุกวันมากันทุกคืน
เป็นงานยก
ไม่ได้ทำคืนนี้บอกว่าคนมีมากเดี๋ยวเวลาทำงานจะถึงก่อนกลับไปทำงานก็บางคนก็เข้าทุ่มครึ่ง2
ช่อฟ้าอุโบสถนะครับ
ทุ่ม
วัดราชอัสดารามนะครับพี่น้อง
บางคน8 โมงเช้า ครับก็แวะมา
บ้านก็มาหอดหมดแล้วครับ
ก่อนค่อยกลับไปเข้าห้องนอน ตื่นเช้าหรือว่าตื่นเย็นก็ต้องไปทำงาน ชีวิตคนทำงาน
นี่ครับช่อฟ้าครับพี่น้อง
ครับก็เอาบุญเอากุศลเสริมเข้าไว้เรื่อยๆ ถ้าเราไม่ต่อไม่เติมไม่เสริมบุญเสริมบารมี เดี๋ยวบุญส่วนนี้ เรียกว่าบุญอันสูงสุดของเรา เราได้ผูกผ้าสามสีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ของเรา ครับเราก็ดีอกดีใจว่าเกิดมา ครับจากอายุมาจนถึงป่านนี้ เรายังไม่เคย ครับเรามาทำการทำงานหรือว่าเราเดินทางมา
เออ
เห็น
เห็นแวะแวะแวะเดี๋ยว
ว่างานบุญยกช่อฟ้าใบระกาหางหงส์
นี่ครับ
เราก็แวะเข้ามา
บรรยากาศภายในงานนะครับ
เข้ามาเพราะว่าเป็นเดือนที่มีบุญมีกุศลใหญ่ ใหญ่ที่สุดคำว่าศาสนาพุทธของเรา ครับตรุษจีนหรือว่าเดือนกุมภามกรากุมภานี่นะจ๊ะ ครับงานปิดทอง
ต้องมาทางนั้นน่ะแล้วก็หาเอาเอง
ครับก็มีอย่างมากมาย ให้เราได้ร่วมบุญร่วม
เออ สี่ดาวกันแล้วเว้ย
ครับไม่ว่าจะจังหวัดสระแก้ว
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศภายในงานครับ ต้นโพเงินโพทองนะครับ
หกวัดเจ็ดวัด
ทำบุญโพเงินโพทอง หรือว่ายกช่อฟ้านะครับ
เก้าอำเภอ ส่วนผมก็อยู่อำเภอเขาฉกรรจ์
นี่ครับพี่น้อง
ครับผ่านไปผ่านมาไปสระแก้วก็ต้องผ่านเขาฉกรรจ์ก่อน
ครับช่อฟ้าสวยๆครับ
ครับถ้าไปจอดรถเข้าไปเที่ยวในวัดถ้ำทะลุก็ครับบอกไปครั้งหนึ่งแล้วละเนาะว่า ระวังรถ ระวัง เพราะว่าลิง ลิงตัวใหญ่ๆ กระโดดขึ้นไปเต็มรถเราเลยทันทีนะแม่
มื้อแลงนี่
มันจะไปดึงปัดน้ำฝน ดึงของเราที่พอแงะพอแกะได้ ครับลิงดื้อมาก ลิงเขาฉกรรจ์ ลพบุรีก็เหมือนกัน คำว่าลิงไม่มีคำว่าไม่ดื้อนะแม่นะ ลิงก็ดื้อ ถึงว่าเราพูดให้ลูกให้หลาน
สวัสดีครับ